แม่ไม่มีอาการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น เหมือนผักอะค่ะ แม่บอกว่าหลวงปู่ทองมาหาขณะที่แกนอนหลับอยู่ แสงอลามเลย อาจารย์ช่วยหนูได้ไหม อาจารย์ดูรูปแม่หน่อย อาจารย์บอกไม่ดีเลย แม่ไม่ดีเลย อ่าทำตามผมบอกนะ หลวงปู่บอกว่าให้เอามาสวมคอค่ะ เชือกที่อาจารย์ทำให้อะค่ะ
เชือกนั้นก็จะมีมีสายสร้อยนั้นจะเป็นเชือกกับไม้โบสถ์
อ่า
ที่อาจารย์เคยให้ไว้
แล้วก็กลับไปโรงพยาบาล แม่ลุกขึ้นได้ ขอข้าวกินตอนตีหนึ่งตีหนึ่งขอข้าวกิน แล้วก็หน้าสดใสขึ้น เริ่มนั่งได้ ลุกขึ้นนั่งได้ มันเป็นเรื่องที่แปลกอะ <laughs> ลุกขึ้นนั่งได้ เดินเข้าห้องน้ำไม่ต้องพยุง แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งมากินข้าวอะไรได้ ก็จากวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดกลับบ้านได้เลย เปลี่ยนเปลี่ยนไปคนละคนเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ปาฏิหาริย์จริงๆนี่ยอมรับว่าปาฏิหาริย์จริงๆ